มาท้าทายสมองกับ 5 คำถาม จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ มีกีตาร์ที่ทำมาจากการมีขีดเล็กๆ คำตอบคือ จริงค่ะ มีคะ โห น่าทึ่งจริงๆ จริงหรือไม่ สายกีตาร์ที่ตึงที่สุดจะให้เสียงที่เพราะที่สุด คำตอบคือ ไม่จริงค่ะ เพราะสายกีตาร์ที่ตึงที่สุดเนี่ย จะให้เสียงที่สูงที่สุดต่างหาก จริงหรือไม่ เสื้อลายกีตาร์ตัวนี้สามารถดีดได้เหมือนกีตาร์จริงๆ คำตอบคือ จริงค่ะ เพราะเสื้อลายกีตาร์ตัวนี้เนี่ย ใช้เทคโนโลยีบาร์โค้ดเชื่อมต่อกับเว็บแคมและคอมพิวเตอร์ค่ะ จริงหรือไม่ กีตาร์ที่มีสายมากที่สุด มีถึง 12 สาย คำตอบคือ ไม่จริงค่ะ เพราะกีตาร์ที่มีสายมากที่สุดเนี่ย มีถึง 39 สายต่างหากโห สุดยอดอะ จะเล่นยังไงเนี่ย จริงหรือไม่ มีการแข่งขันดีดกีตาร์แบบไม่ต้องใช้กีตาร์ คำตอบคือ จริงค่ะ เพราะการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันดีดกีตาร์อากาศไม่ต้องใช้กีตาร์ เพียงแค่คุณมีลีลาสุดมันแบบนี้ โห เห็นไหมล่ะ กีตาร์เนี่ยมีเรื่องน่าทึ่งมากมายเลย ไปติดตามกันต่อเลย